วันนี้วันแม่ 12 สิงหาคมมีห่านมา ลงที่วัดโปรดเกศตั้ง 16 ตัวเลย เนี่ย โอ้โห เป็นฝูงเลยญาติโยมนะ นับดู 16 หรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ประมาณ 17 ตัวนะ ที่แรกมา 5 ตัวตั้งแต่ตอน หลังเพล และเสร็จแล้วก็มาเพิ่มอีกนะเป็น 17 ตัวตอนนี้บ่าย 3 กว่าแล้ว เขามาวันแม่ มาเยี่ยมวัดโปรดเกศ ที่แรกนึกว่าจะมาแค่ 5 ตัวที่ไหนได้ มาตั้ง 10 กว่าตัว ตัวหนึ่งอาจจะเป็นพี่ เป็นหัวหน้าทั้งหมดแล้วเสร็จแล้วทั้งหมด 16 ตัวนั่นก็คือเป็นลูกน้องนะ สัตว์ทุกประเภทเนี่ยเขาก็จะมีหัวหน้าเขาตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นประวัติของพระโพธิสัตว์ที่เกิด เสวยพระชาติเป็นสัตว์เนี่ยก็จะมี หัวหน้า ท่านก็จะเกิดเป็นหัวหน้าของสัตว์ ทุกประเภทนะ พระโพธิสัตว์ นี่ก็คงจะ มีหัวหน้าเหมือนกัน 10 กว่าตัวนะญาติโยมนะ น่าจะ 17 18 ตัว นับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง ในวันแม่ในวันนี้นะที่มีห่าน ฝูงห่านมาลงที่วัดโปรดเกศ อันนับได้ดีกี่ตัวกันแน่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อ้าว นับไปนับมา 19 แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เอ้า นับทีนี้ได้ 16 ตัว นับใหม่นับใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16อ้าว 16 ตัว เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง 16 ตัว เลข 16 นี่เป็นเลขมงคลของวัดนะ วัดโปรดเกศเนี่ย มี10เลข 16 มาเป็นระยะระยะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรก็ 16 บ้านเลขที่ก็ 16 จับใบเซียมซีสร้างวัดก็ได้ใบที่ 16 และวันนี้ห่านก็จะมา 16 ตัวเลย เอาท่านผู้ชมช่วยนับใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 แปด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 อ้าวประมาณ 17 ตัวนะ 16 17 ตัวนี่แหละ ประมาณนี้ <coughs> ประมาณ 17 ตัวนะ สาธุ สาธุ ถือว่าเป็นมงคลที่มีสัตว์มาเยี่ยมนะ เพราะว่าวัดเนี่ยเป็นเขตอภัยทาน เป็นเขตแห่งความปลอดภัย ไม่มีการเบียดเบียนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะ เราก็ไม่เบียดเบียนกัน